ชึบนี่
ตรงนี้รอดไหม เฮ้ย
ใช่ไหมผมก็ปิดเข้าไปเห็นไหม นี่ประมาณนี้ โอ้โหเป็นฝากระบะที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ เฮ้ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะฮะด้านหลังผมนี่ผมกลับมาอีกแล้วนะครับมาที่ศูนย์ของ Tesla นะครับที่ถนนรามคำแหงนะครับเราจะมาดู Tesla Cybertruck กันอีกรอบครับแต่รอบนี้เขาพร้อมให้เราเปิดเข้าไปดูข้างในแล้วครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ อ่ะเราเดินมาดูข้างหน้าไหมว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่มาดูทีละอย่างเลยเอาดูตัวพวงมาลัยก่อนนะครับโอ้โหทรงเขานี่ นึกว่ายานอวกาศนะครับแล้วก็ปรับได้ไหมปรับแบบไหนได้ไม่แน่ใจน่าจะปรับจากตัวที่เป็นหน้าจอนะนี่เป็นตัวแต่มีเป็น tracking ball นะที่จะเอาไว้ควบคุมหน้าจอนู่นนี่นั่นด้านซ้ายนี้ด้วยเช่นกันนะฮะอ่ะมาดู หน้าจอเขานะครับ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะ นี่เขาจะบอกทุกอย่างเลยนะสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากตรงนี้เลยนะนี่คำโซน control อะไรได้บ้าง อ่าพับกระจกนะนี่ ride height หมายความว่าตัวความสูงของรถนะครับเปิดตัวทั้งข้างหลังนะฮะก็ทำได้ยกเนี่ยเขาเขาเนี่ยยกอ่ะสมมติยกปรับตัวพวงมาลัยเห็นไหม ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงจากนี้ได้เลยเห็นไหม นี่ฮะเอาเข้าเอาออกได้เห็นไหมนี่ นี่นี่ ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะแล้วปิดไฟเลี้ยวปิดไฟเลี้ยวปิดไงปิดนี้ปิดนี้อ่าโอเคเห็นไหม แล้วก็ safe ปึ้ง ปั๊บ มันก็ออกไปได้นะเห็นไหม ให้หมดนี่ Child Lock นะครับ Headlight นะฮะว่าทำได้ Dynamic ทำอะไรได้มั่งก็คือตัวโหมดการขับขี่นะ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับตัวลากนะครับลากจูงนะตัว charging นะครับตัว ปล่อยพลังงานนะครับนี่มีนะครับ Autopilot นะครับนี่เวอร์ชันนี้ใช้ในไทยยังไม่ได้นะ ระบบล็อกนะระบบแสงสีเสียงนะได้หมดนะครับ Display นะครับ trip trip ตัวนี้ว่า อ่าความไกลเท่าไหร่แล้ว Navigation นะนะครับ Safety ระบบ Safety เฮ้ยหน้าจอแบบไวมากอะ Service นะ ซอฟต์แวร์ Wi-Fi Bluetooth นู่นนี่นั่นนี่ Connect ได้นะฮะ สุดยอดนี่คือปรับทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตัวหน้าเออฝาหน้าอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้ใช่ไหมเปิด เปิด เห็นไหม นี่ นี่ผมกดสั่งเปิดจากตรงนี้นะ เห็นไหมเราส่งสั่งปิดได้นะ สั่งปิดนะสั่งปิดนะปึ้ง เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแม้กระทั่งเกียร์นะฮะการขับขี่นะมันอยู่ตรงนี้หมดเลย แต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมมันต้องเห็นนะฮะตรงนี้กระจกมองหลังอยู่แค่นี้นะครับติ๊ดเดียวนะฮะไม่รู้มองเห็นอะไรนะ แล้วก็ตัว hazard เขามาอยู่บนนี้ซะอ่าเป็นระบบสัมผัสนะ แล้วก็มีไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ที่จะ เอ่อส่องในบ้านในรถได้นะครับ เปิดฝาบังแดดมา มันจะบังได้ไหมเนี่ย พอเปิดอันนี้ปั๊บมันโผล่ตรงนี้แทน อะไรวะเนี่ย เออ ดีไซน์เขาประหลาดประหลาดดีนะเนี่ย อ่า อ่ะคร่าวๆนะ แล้วก็ตัวของตัวคอนโซลนะ ตัวนี้เป็น hard touch นะอ๋อ ไม่ใช่ดิ ไม่ soft touch นะ นี่ แล้วก็ soft เฮ้ย soft touch หมดเลยว่ะ แล้วก็มีไฟ ambient light อะไรพวกนี้ให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวตรงกลางนะครับ เป็นที่วางโทรศัพท์นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว wireless charge วางจงวางแก้วได้ครับ เปิดฝาตรงนี้มีตัวคู่มือให้ด้วยนะ เปิดฝาตรงนี้ได้นะ ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ข้างล่างครับเขาก็จะมีเป็นแท่นเหยียบ คือมันว่างมากนะครับ มันว่างมากๆเดี๋ยวเอาใหม่ ว่างนะ มันว่างมากๆนะครับ แล้วก็เอาไว้เหยียบเนี่ยได้ คือมันเรียกว่าถือว่ากว้างสุดๆนะครับ นี่ข้างหน้าครับ โดยประมาณครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นั่งได้ไหมนะ มาดูนะครับ ผมนั่ง เฮ้ย หลัง อ่ะถ้าถามผมนะ ผมว่ามันเป็น หลังตรงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอียงอีกได้ไหม ไม่น่าได้แล้วนะ จะบอกว่า legroom เหลือเยอะมากนะครับ หลังคาก็เป็นกระจกนะครับ สไตล์ของ Tesla เขาเหลือสักประมาณนี้ นะครับ ไม่เยอะมาก หน้าจอกลางมีให้นะครับ มีแอร์หลังให้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีรายละเอียดอีกทีครับ ตัวเบาะครับเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ นั่งสบายๆ เห็นไหมนี่เหลือเยอะแยะนะครับ นั่งได้สามคนสบายๆ แล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวหน้าจอตรงนี้ว่าเป็นไงบ้างฮะ อ่ะ เรามาดู จอ เก้าจุดแปด นิ้วกันใหม่นะฮะ มาดูว่า มันสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ไปดูไล่แต่ข้างล่างเลย ตรงนี้เป็นตัวพัดลมนะ อ่ะ ผมมาเริ่มที่เมนูแรกเลย อันนี้เปิดปิดพัดลมได้นะครับ แล้วก็อันนี้อุณหภูมินะ แล้วอุณหภูมิเนี่ย อ่า จะต้องเลือกจากข้างหน้านะครับ แต่ว่าอันนี้เลือกแรงลมได้นะ ผมอาจจะเพิ่มนะ ลด นี้ก็ได้นะครับ เพิ่มนะ แรง แล้วก็ผมสามารถปรับแรงลมนะครับ จากตรงนี้ได้นะ นี่ จะเอาขยับมันไปตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะหมุนตัว เอ่อ ลมนะครับ ไปตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ จะเลือกเฉพาะด้านซ้าย อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ เลือกเอานะฮะ เอาแบบ แบบไหนนะ อ่า เห็นไหม อ่า แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็อันต่อมาตัวเบาะนะฮะ ขยับได้นะครับ เช่นตัวนี้ผมอยากขยับถอยหลังมานิด ให้มันเอียงลงมานิดนึงเนี่ยมันก็เอียงได้นะ ขยับขึ้นไปอ่ะก็ทำได้นะ โดยประมาณ แล้วก็ตัวที่เป็นเบาะข้างหลังนะครับ ก็สามารถทำให้มันอุ่นอุ่นได้นะ ก็เมืองไทยไม่จำเป็นต้องใช้หรอก มันร้อนอยู่แล้วนะครับ ฟังเพลงนะครับ นี่ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะ choose media จากส่วนไหนครับ เพราะว่าเราเลือกได้ทั้งจาก สี่ บริการที่เขามีให้นะครับ ก็คือตัว YouTube นะฮะ Netflix นะครับ Hulu แล้วก็ Twitch นะฮะ อันนี้อาจจะไม่คุ้นมือคุ้นตาบ้านเราสักเท่าไหร่ เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยได้ดูกันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถเข้าไปดูได้ สมมติ YouTube นะฮะ เข้าไปปั๊บ ตัวอินเทอร์เน็ตก็ Subscribe กับทางตัวของ Tesla เขาเอง เห็นไหม หน้าจอก็ชัดอยู่ ชัดอยู่นะ มี มีโฆษณาด้วยนะฮะ ไม่ยอมสมัครแบบพรีเมียมนะ นี่นะ แล้วก็ sign in ได้เหมือนกันนะครับ หน้าจอมันอาจจะไม่ได้ชัดนะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายมาจากหน้าจอเนี่ย จากโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่ แต่ว่าหน้าจอก็ถือว่าชัดพอสมควรนะ เปิดเต็มจอดิ เห็นไหม เออ แต่ก็แหม นึกถึงนะ ถ้าหน้าจออย่างนี้มาอยู่ตรงนี้นะ มันจะดีกว่านะ เพราะว่ามันน่าจะดูสะดวกกว่า แต่ว่าอันนี้แบ่งปันกันสองคนนะ มานั่งดูด้วยกันอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็ปิด ปึ้ง อ่ะ ออกกันดีกว่า ออกทำง่าย ออกเอาลงนี่ นี่เห็นไหม ออกมาแล้ว เราอาจจะไปดู Netflix ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ก็เอาลงไปนะฮะ อันสุดท้ายก็ตั้งค่านะครับ ตัวตั้งค่าก็จะสามารถบวกในส่วนที่เป็นหูฟังได้นะครับ จะไม่ต้องกวนคนข้างหน้าเขานะครับ ตัวความสว่างของหน้าจอก็ทำได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดที่เราสามารถทำความสะอาดหน้าจอได้นะครับ เช่น ถ้าเกิดเราต้องการเช็ด ถ้าเราเช็ดหน้าจอนี้เลย มันก็จะเด้งนู่นนี่นั่น แบบทำงานนู่นนี่นั่นไปเยอะใช่ไหมฮะ เราก็กดซะ แล้วเราก็เช็ด คราวนี้เช็ดแล้ว เนี่ยตัดเท่าไหร่มันก็ไม่ไปฮะ ยกเว้นเราจะกดปุ่ม เนี่ย สมมติเราเช็ดเสร็จปั๊บ แล้วเรากดปุ่มโฮตรงนี้ไว้ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ มันก็จะกลับมาที่หน้าจอปกติที่เราสามารถทัชได้ เห็นไหม นี่สะดวกสบายเป็นสิ่งที่เขาคิดมาให้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอ เก้าจุดแปด นิ้วนะที่ทำงานได้สะดวกสบายจริงๆฮะ เรามาดูครับด้านหลังนี่ตัวเบาะนะครับของตัว Cybertruck ด้านหลังครับ ซึ่งมันสามารถยกขึ้นยกลงได้ อ่ะ นี่ อ๋อ มันมีตัวดึงอยู่นี่ใช่ไหมอ๋อ มันไม่ได้เป็นแบบว่ากดปุ่มอะไรแบบนี้เหมือนอะไรใช่ไหมอ่า มันต้องดึงตรงนี้ ปึ๊บ ป๊า มันก็จะดึงขึ้นมาได้เนี่ย อ๋อ มันต้องยก มันต้องช่วยกันยกอีกทีนึงนะ มันถึงจะขึ้น อ๋อ นี่มันจะมีล็อก อ่า ก็แบบนี้ แต่ถ้าเอาลงก็ดึง ก็เอาลงได้ เออ เว้ย อ่ะ ก็เป็นอัตโนมือนะ ไม่กี่จุดนะที่เขาต้องใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวประตูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝาเปิดประตูนะ วิธีการเปิดประตู อันนี้ยกกระจก ปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็น borderless จะเป็นไม่มีขอบนะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้ด้วยอันนี้นะฮะ แหม มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคใช้ได้ เฮ้ย ก็ดีนะ ติดฟิล์มไปด้วยนะ โอ้ย เอาลงได้หมดนี่ นี่ เอาลงได้หมดนะ ไม่ใช่ว่ามันค้างอยู่นะ นี่สุดเลย เอ้ย เท่ว่ะ ปิด ปิด นี่นะฮะ เปิดเปิด เปิดเปิดตรงไหนนี่เปิดตรงนี้อ๋อพอเปิดปั๊บเนี่ยมันจะยกขึ้นมานิดนึงเออเพื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคก็ ข้างล่างนะครับมีที่วางกุ้งวางแก้วอะไรสบายๆนะโอเค นะฮะอ่ะผมขอดูประตูตรงนี้อีกนิดนึงนะนี่เขาอันนี้เป็นตัว ปุ่มที่สำหรับเปิดประตูนะกดก็เปิดประตูได้ครับอันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับตัวที่เป็นกระจกนะด้านนี้ กดลดลงเห็นไหมนี่ นี่คือสุดนะสุดคือเก็บหมดเกลี้ยงเลยนะนี่เก็บหมดเกลี้ยงเลยนะบอกเลยนะว่าเก็บหมดเกลี้ยงเลยนะแล้วก็ยกขึ้นนะ นี่เห็นไหมอ่า ตัวนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะไม่ได้ติดฟิล์มแล้วก็ไร้ขอบ อ่าถือว่าสวยงามมากนะครับนี่คือตัวประตูของตัว Tesla Cybertruck ฮะ แน่นอนครับว่ารถไฟฟ้าเบาะมันก็ต้องเป็นไฟฟ้านะฮะนี่ก็เป็น ตัว control ครับสำหรับตัวเบาะด้านคนขับครับ แต่ว่าตัวข้างล่างครับมันจะดูประหลาดประหลาดกว่าที่ เราเคยใช้งานกันอยู่ทั่วๆไปนะที่เป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปอย่างเงี้ยก็จะเป็นแผ่นเหมือนเก้าอี้นั่งแบบนี้เลยก็ดูแปลกๆตาดีเหมือนกันฮะอ่ะเรามาเปิดฝาหน้าดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่เขาแค่แค่นี่ไม่ใช่ฝาท้ายรถนะต้องบอกยืนยันอีกทีนี่คือฝาหน้ารถจริงๆนะฮะเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะเห็นการตา Cybertruck อยู่ตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าเปิดฝาเนี่ยเปิดได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่อง service นะฮะ service พวกแอร์พวก coolant อะไรต่างๆนะครับที่จะเอาไว้ตรงนี้เราไม่เราไม่เปิดแล้วกันนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันป้องกันการแจมได้ด้วยนะครับป้องกันได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลองจะเอาอะไรขวางเนี่ยแล้วเราจะมาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะป้องกันมันจะกระแทกผมให้เจ็บได้หรือเปล่า ลองดูนะ ชึบนี่ เห็นไหมมันเด้งเลยเพราะว่าเวลามันเจอเอากระแทกว่ากระแทกก็โอเค ไม่ได้แรงมากไม่ทันเจ็บนะครับอ่าอันนี้ก็ เป็นระบบที่ป้องกันการแจมนะครับแล้วก็ปิดดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ปิดลงไปแล้วนะเรียบร้อยนะฮะเปิดยังไงนะครับเปิดจากข้างในได้แล้วนะฮะแล้วก็มาเปิดจากตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ของมันอยู่ อ่าเห็นไหม โห คุณลองนึกถึงเวลาคุณเปิดประตูท้ายรถนะครับ มันคือระบบเดียวกันนะครับมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้มันดีอย่างว่ามันเป็นประตูท้ายที่ป้องกันการแจมได้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับของทาง Tesla ครับที่เขาใส่มาในตัว Cybertruck ด้วยครับ มาดูตัวฝานี้ครับรอบที่แล้วเราไม่ได้เปิดนะรอบนี้เราลองเปิดดูนะอันนี้คือฝานะครับของตัว อ่าครับนะครับนี่เราเปิดมามันจะเป็นลายแบบนี้นะฮะ เป็นยางลายพิเศษนะครับสำหรับตัว Cybertruck เท่านั้นครับแล้วก็อันนี้จะเป็นฝาสำหรับ ที่ปิดเข้าไปนะครับตัวนี้เพื่อป้องกันลมในเรื่องของ Aerodynamic ครับเพื่อให้วิ่งผ่านตัวนี้ไปได้ครับซึ่งเขาก็บอกว่าเปิดอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็แล้วแต่นะครับแล้วก็แม็กก็อาจจะ เปลี่ยนได้ครับหรือว่า ถ้าเกิดยางชุดต่อไปคุณไม่อยากใช้ชุดนี้นะครับ คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นลายอื่นแล้วก็ ใช้อันนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่เข้าพอดีแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะพอดีกับตรงนี้เห็นไหม นี่มันจะมีร่องตรงนี้ใช่ไหมผมก็ปิดเข้าไปเห็นไหม นี่ประมาณนี้แน่นนะครับ แน่นอยู่นะฮะนี่คือตัวฝาของ Cybertruck ครับ มาดูช่องชาร์จนะครับ ช่องชาร์จตรงนี้ นี่กดปั๊บมันจะขึ้นมาใช่ไหมฮะ นี่คือช่องชาร์จ Supercharge นะครับของตัว Tesla ครับ หัวนี้จะใช้ได้เฉพาะ Tesla เท่านั้นนะครับ แล้วเวลาปิด นี่สะกิดหน่อยหนึ่งใช่ไหมมันก็จะปิดลงไปแล้วนี่อ่าเอามาอีกทีนึง นี่เห็นไหมดีมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ เป็นความแรงสูงสุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถชาร์จ สิบห้า นาทีครับ วิ่งเพิ่มได้อีกประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเมตรนะ นี่คือ ความสุดยอดครับของ Supercharge นี้ก็ปิดเข้าไปปุ๊บ นี่แค่นี้เองนะฮะ ง่ายๆครับ ฝาตัวนี้นะครับที่เป็นชัตเตอร์ตรงนี้นะฮะจะรองน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ที่เท่าที่ทราบนะก็คือ รองรับได้สูงสุดนี่ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูนะฮะว่ามันจะขึ้น ไปยืนได้ขนาดไหนนะนี่โหขึ้นนะ ผมสูง ผมน้ำหนักหนึ่งเก้าสิบหกกิโลกรัมนะ นี่ โอ้โห น้ำหนักเยอะมากๆครับ แล้วก็ รองรับน้ำหนักได้มากเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นฝากระบะที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ ผมจริงๆตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆอยู่นะแต่ว่าก่อนหน้านี้มีคนตัวใหญ่กว่าผมขึ้นมายืนอยู่นะต้องลองนึกถึงว่าท่านนายกเศรษฐาของเราตัวใหญ่กว่าผมอีกนะครับ น้ำหนักน่าเยอะกว่าผมอีกเขายังขึ้นมายืนได้นี่ ถือว่าสุดยอดเลยเพียงแต่ว่ายืนได้นะครับ แต่อย่าขย่มก็พอครับ มาดูในส่วนของฝาท้ายนะว่า มันจะทำงานอย่างไรบ้างนะ ผมก็กดปุ่มนะตรงนี้เห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับที่เราทำให้เราสามารถตัวเปิดตัวฝาท้ายแบบนี้ได้นะ แล้วก็ผมสามารถเลื่อนตัวชัตเตอร์เนี่ยฮะขึ้นไปข้างบนนี้ได้นะ นี่ จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะ เปิดสุดก็ได้ อ่าเห็นไหมอ่าแล้วเรามาดูนะว่ามันกว้างขนาดไหนนะ นี่ครับ นี่ อย่าลืมครับว่านี่คือ รถกระบะที่ มีที่นั่งห้าที่นั่งนะ เป็นแบบสองแถวนะ ก็ต้องบอกว่าตัวกระบะเนี่ย พอๆกับรถที่เป็นแคปที่เป็นกระบะบ้านเราเลย เพราะว่าตัวรถกระบะ Cybertruck คันนี้ครับ ความยาวของตัวรถเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรเลยนะครับ กระบะบ้านเราเนี่ยประมาณเต็มที่ก็ห้าเมตรนะฮะนิดๆนะฮะ แต่นี่เยอะกว่านั้นนะครับ แล้วก็ฝาตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นปลั๊กไฟให้ด้วยเห็นไหม แต่อันนี้เป็นปลั๊กปลั๊กไฟจากฝั่งอเมริกานะครับ เพราะว่ารถคันนี้ถูกยกมาจากอเมริกานะครับ แล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่เป็น เรียกว่าเป็นพลาสติกที่แบบแข็งแรงอ่ะ ปกติบ้านเราเป็นเหล็กใช่ไหมแล้วก็วางตัวที่เป็นไฟเบอร์ลงไปอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คนะครับ สามารถเปิดฝา แล้วใส่สัมภาระลงไปเพิ่มอีกได้เนี่ยมีโช้คให้เห็นไหม แล้วก็ปิดลงไปนะครับ มีหูเกี่ยวตรงนี้ให้ ปิดชัตเตอร์ก็กดปุ่มปุ่มตรงนี้นิดเดียวครับ เห็นไหม ก็เป็นชัตเตอร์ไฟฟ้าลงมานะฮะ อ่า เวลาปิดนะฮะต้องปิดมือตรงนี้นะฮะอ้าวยก โอ้ย เบามือ
แต่ว่ามี soft close อยู่
อ๋อ นี่ไงนะฮะ นี่เขาช่วยประปิดให้ แล้วก็จะมีกล้องอยู่นี้เห็นไหม สะดวกสบายมากนะครับ อันนี้สิ่งที่ เรายังไม่ได้ดูเมื่อคราวที่แล้ว รอบนี้เรามาดูกันครับ มาดู ground clearance เขานะครับ ตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าโหมดที่ เขาสามารถยืดได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเซนติเมตรครับ หรือว่า สี่ร้อยมิลลิเมตรครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ สูงขนาดไหนกลัวจะไม่เห็นภาพนะ ลองดูนะฮะ ผมจะลองนี่ครับ มุด นี่ คุณดูอ่ะ ผมอะมุดได้เลยนะ มุดแบบนี้ได้เลยนะ นี่ จริงๆจะมุดไปฝั่งนู้นก็ได้นะ เพียงแต่ว่าน่าจะติดแถวๆตรงกลางนะ แต่ว่าผมมุดได้นะ เอาจริงๆอ่ะ นี่นี่ผมอ้วนขนาดนี้นะ นี่ คุณคิดดูอ่ะว่า ใต้ท้องมันจะสูงขนาดไหนเนี่ย ถือว่าเป็นรถกระบะนะครับ ที่สูงมากๆเลยครับ ลุยแค่ไหนคุณก็ลุยได้ฮะ นี่คือโหมด X-Track นะที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะ ตอนนี้เนี่ยมันกำลังยกถึงระดับ สี่สิบ เซนติเมตรหรือว่า สี่ร้อยมิลลิเมตรแล้วนะ แต่ว่า เขาบอกว่ามัน depend on ตัวพื้นนะ จริงๆแล้วมันสามารถยกได้สูงสุดจริงๆ คือประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเลย ซึ่ง มันสูงกว่าเมื่อกี้ที่ผมมุดเข้าไปอีกนะ นี่ เดี๋ยวผมมุดให้ดูอีกรอบไหมว่ามันทำได้ไหมนะ อ่า เดี๋ยวดูนะ นี่สูงมากๆ จนคนนั่งนี่เขาจะลงไม่ได้นะ <laughs> อย่าลืมว่าไม่มีบันไดอยู่ตรงนี้นะ สูงมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองมุดให้ดูอีกรอบว่ามันจะ ได้ขนาดไหนนะ อ่ะ มาดูครับ มันมุดได้จริงๆนะ นี่สูงกว่าเดิมนะครับ นี่คือ สี่ร้อยสาม มิลแล้วนะ นี่มุดได้นะ โอ้โห สูงกว่าเดิมเยอะเลย นี่ เข้าตรงกลางได้เลยนะครับ นี่ สบายๆ เห็นไหม เหลือเยอะเลย นี่ โอ้โห ต้องบอกว่า มันมันสูงมากๆครับ มันสูงจนที่แทบว่า ปีนขึ้นประตูลำบากอะลองดูนะ เปิดประตูนะ คือมันสูงมากครับ สูงจนแบบ อ่ะไม่มีตัวดึงอีกต่างหาก โอ้โห ขึ้นยากมาก นี่ เงี้ย สูงมากนะครับ น้ำท่วม ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องเรื่องกลัวเรื่องแช่น้ำแล้วจะมีปัญหากับรถอะไรไหมนี่ แช่ลุยได้เต็มที่นะ ถ้า คุณไปลุยน้ำที่มันสูงจน เกินนี้ได้นี่ ผมว่ารถคนอื่นก็ดับหมดแล้วครับ และดูฮะนี่คือความสูงสูงสุดนะครับ สี่ร้อยสามมิลลิเมตรฮะใต้พื้นนะฮะแล้วก็เขากำลังจะเอา ลงให้ดูนะฮะแต่เราลงมันจะลงเร็วกว่านะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเอาลงแล้วนะอ่า เห็นไหมมันก็เริ่มเตี้ยลงแล้ว แล้วดูนะความแตกต่างระหว่างสูงสุดกับต่ำสุดนะ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ เฮ้ เฮ้ย สุดอะ คือ คือคุณเคยเห็นรถ standard ที่ไหนที่มันสูงกับต่ำ ต่างกันแบบยี่สิบเซนได้ไหม เนี่ยโอ้โหนี่คือต่ำสุดแล้วนะคุณคิดดูอะ ว่า มันจะอเนกประสงค์ขนาดไหนถ้าคุณเอามาเข้ามาใช้ในไทยนะครับนี่คือ Tesla Cybertruck ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เหลือนะครับที่เราจะพอพาไปดูได้นะครับว่าตัว Tesla Cybertruck นะครับในเวอร์ชั่นที่เข้ามาโชว์ในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่เราไปดูรอบนอกครั้งที่แล้วอะไรบ้างนะครับรอบนี้เราดูก็ถือว่าเจาะลึกกันพอสมควรครับแต่ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างนะครับที่เราอาจจะยังไม่รู้นะเช่นตัวนี้มีระบบที่สามารถหมุนล้อหน้าแล้วล้อหลังหมุนตามได้หมุนตามได้ว่ามันช่วยให้รถมันเลี้ยวง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นตอนจอดหรือว่าเป็นตอน ขับขี่ก็ตามหรือว่าจะเป็น performance นู่นนี่นั่นอะไรมากมายตัวนี้ยังเป็นคันเดิมนะที่เป็นรุ่น All-Wheel Drive ครับสมรรถนะคราวที่แล้วเราพูดไปครบแล้วนะฮะรอบนี้มาเก็บตกที่เหลือนะเท่าที่จะพอดูได้นะครับคราวนี้รถคันนี้ครับก็จะมาเปิดโชว์ครั้งแรกนะที่ศูนย์เทสลาครับบนถนนรามคำแหงครับแต่เขาจะมีรถโชว์นะครับไปที่ทั่วประเทศเลยนะฮะใครสนใจก็ลองไปติดตามชมได้นะครับที่ตัว Facebook ของทาง Tesla ประเทศไทยครับ และนี่เขาเป็นทั้งหมดนะครับของการพาชมรอบคันในรอบนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบการพาชมรอบคันแบบนี้นะครับการพาขับรถจริงๆนะฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งนะฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ